ยรู้สึกอิจฉาใครไหม ซึ่งความรู้สึกนี้อาจจะนำมาสู่จุดจบอันสุดสยอง มีพี่น้องสองคน ซึ่งอายุห่างกันเพียงแค่1 ปี น้องสาวก็ได้เข้ามหาลัยที่ดี มีชื่อเสียง ได้เกรดที่ดี และก็ได้จบมาทำงานที่มีเงินเดือนสูง ในขณะที่คนที่เป็นพี่นั้นไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย พี่สาวมักจะโดนคนรอบข้างเปรียบเทียบเธอกับน้องสาวอยู่เสมอ จนข้างในเธอลึกๆ เธอเริ่มเกลียดน้องสาวตัวเอง และเธอก็ได้พูดขึ้นว่าเธออยากประสบความสำเร็จบ้าง เพื่อที่คนจะได้เลิกดูถูกเธอ เธอได้เปิดทีวี หลังจากนั้นเธอก็ได้พบเจอโฆษณาแปลกๆ ทุกคนถ้าไม่อยากให้มีโฆษณามากวนใจเวลาดูคลิปหรือฟังเพลงอ่ะ สามารถใช้แอปนี้ได้นะ ไม่มีโฆษณาเลย ฟีเจอร์ที่เราชอบมากคืออันนี้เลย Pop Up มันสามารถย่อหน้าจอคลิปทำให้เราสามารถใช้แอปอื่นไปพร้อม ๆ กันได้ แอปนี้เลย PureTuber เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้หน้าโปรไฟล์นะ ซึ่งโฆษณาที่พี่สาวเจอนั้นมันพูดประมาณว่าให้เธอไปบ้านหลังนึงที่ขึ้นตามที่อยู่บนหน้าจอทีวี และเอาแท่นไม้ไปปักใกล้ๆกับหลุมศพหน้าบ้าน ซึ่งถ้าหากว่าเธอทำสำเร็จนั้น เธอจะได้รับเงินจำนวนมหาศาล ตัวพี่สาวเองนั้นคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่เธอจะสามารถชนะน้องสาวตัวเองได้ หากว่าเธอทำสำเร็จเงินมหาศาลจำนวนนี้จะทำให้ไม่มีใครกล้ามาดูถูกเธออีก เธอได้ไปที่บ้านนี้และได้ปีนเข้าไป หลังจากนั้นเธอได้ใช้ไฟฉายของเธอพยายามตามหาหลุมศพ เธอก็ได้นำแท่นไม้ที่เธอเตรียมไว้ ปักลงหน้าหลุมศพ เธอรู้สึกดีใจและได้คิดถึงอนาคตของเธออันสดใส แต่ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกว่ามันไม่ปกติ เธอไม่สามารถขยับร่างกายของเธอออกจากตรงนี้ได้ เหมือนกับว่ามีอะไรกำลังรั้งเธอไว้อยู่ตรงนี้ ไม่ว่าเธอจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือมากแค่ไหนก็ไม่มีใครมาช่วยเธอ ไม่กี่วันต่อมาก็ได้มีคนพบร่างของเธอที่บ้านนี้ และก็ได้เห็นว่าแท่นไม้นั้นถูกปักทะลุกระโปรงของเธอทำให้เธอไม่สามารถขยับจากจุดนั้นได้ และร่างที่ไม่หายใจแล้วนั้น ก็มีใบหน้าที่แสดงให้เห็นถึงความกลัว ซึ่งก็คิดว่าเธอเสียชีวิตจากความกลัวนี้เอง